สวัสดีครับ เปิดหัวมามื้อนี้ ร้านยำหยุดไป นี่ก็สิเหลือแต่แค่มันกับปลาหมึกขมนี่แหละ ฝั่งทางนี้ ทยอยขึ้นของ จุดเตาเรียบร้อย ทยอยขึ้นของครับ ผ่านไปผ่านมามื้อนี้แวะได้ บรรยากาศวันนี้มีตลาดนัดอยู่ใกล้ๆ ครับผม คนสเงียบเหงา เปิดหัว เปิดหัว มาเด้อ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ต้องแวะ ต้องแวะ มาแวะซื้อข่อยแน่ ข่อยอยากขายให้เจ้า มา เริ่มแล้ว มา ครับ มื้อนี้ก็ต้องมาตั้งตรงนี้แทน นี่ มา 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 เริ่มทยอยขึ้นของ เปิดคลิป มาเปิดหัวให้แน่นี่ สามารถสแกนได้ จิ้มกะ มีกระปุกใหญ่กระปุกน้อยพร้อมเด้อมื้อนี้ เริ่มขึ้นแล้วครับ 10 บาท 10 บาท 10 บาท 20 30 วันนี้ 40 50 ไม่มี พร้อม รอให้ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมามาแวะซื้อกิน มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อแน่ ประเดิม เจ้าแรกมาสั่งไว้แล้วก็เข้าห้างไป นี่ ขึ้นของเรียบร้อย 30 บาท 10 บาท มื้อนี้มีหนวดเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีหนวด นี่เจ้าที่สอง มาสั่งไว้แล้วก็ย่างไปต่อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้ครับ เปิดขายทุกมื้อ มื้อใดบ่ขายก็บ่เห็นผมนั่นน่ะ มื้อใดบ่ขายก็เบิ่งร้าน มันมีร้านปลาหมึกร้านเดียวเลยอยู่นี่ครับ ไปผ่านมาแวะ แวะ แวะ ท่านลูกค้า เข้าแถวซื้อยาปาน เข้าแถวซื้อข้าว มีคนป่วยแต่มาหลายเถอะ นี่ ครับ 30 บาท 30 บาท อันนี้ 10 บาท วันนี้มีหนวดเนี่ย เห็นไหม แบบนี้ คางอ่อน 10 บาท มา อยากขาย ขายให้หมู่เจ้าคักๆ เลยนี่ ผ่านไปผ่านมาทางหนองเสือครับ แวะมา เนี่ย หน้าอำเภอหนองเสือ ตรงเซเว่นหน้าอำเภอหนองเสือเด้อ 10 บาท คางอ่อนก็ 10 บาท เปิดขาย ตัวไข่ 30 แต่ 20 บ่ทันขึ้น มื้อนี้มีสองไซส์นี่ละ มา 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 ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอหนองเสือ แวะมาได้ เนี่ย หมึกไข่แบบเนี้ย ตัว 30 บาท แวะมาได้ หนวดเบบีแบบนี้ 10 บาท แวะมา คางอ่อน 10 บาท แวะมาได้ โอเคค่ะ มาแวะมาได้เลย ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอหนองเสือนะ นี่ก็ 10 บาท แวะมา ไฟก็แถม มาอีกแล้ว ผู้รับเหมา ฝนเอ้ยฝน จักลมมาจักหยังมาแล้วครับ รับเหมาผมอีกแล้ว คัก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  ยอมยอม ทุกวัน วันไหนบ่มีนี่ตาย แดดฮ้อนปานใดก็ตก ฝนหูฉี่หูดากบ่นี่ ลมทางมาล่ะ ก่อนทอยยังเนี่ยเป็นพายุซ้ำนะ ว่าเป็นฟ้าใหม่ฝนใหม่ สู้ฝนไป ตกทุกวัน ราดเลยไหม ราดเลย โอเค อ่ะ หั่น ได้ หั่นก่อน เรือนาย โอ้ ได้ตกดี เป็นอาทิตย์เลย แต่สิ้นเดือน ทุกมื้อวะ บ้านนี้ถ้า กูหยุดบ้านบ่ตกบ้านกูสิสาปแช่งแม่งเลย แม่มึงแล้ง10 ปีเจ็ดชั่วโคตร แม่งแล้งอยู่ แต่กูสิหยุดเลยนี่ หยุดแม่งเลยมื้ออื่น มันต้องทิ้งช่วงวันอาทิตย์ ไม่ต้องให้เขากินเลย ต้องให้ใครมาขาย ทิ้งไปเลย อด ทีนี้ลองดูนะ มาถามหามัน โอ้ย ด่าเนอะ ทีนี้สิเฮ็ดแนวนี้แล้ว เดี๋ยวให้ถืกเลขหลายๆ ก่อน สิมาขายมื้อ ต้องจองล่วงหน้าพร้อม <laughs> ก็บ่มีให้ ถ้าเจ้าของก็สั่งจอง เดี๋ยวให้ถืกเลขหลายๆ ก่อนสิเฮ็ดแนวนี้นะ ถืกเลขหลายๆ เดี๋ยวจะเป็นฟรีออเดอร์แท้ บ่สั่งบ่ได้กินครับ ปลาหมึกร้าน คนบ่ได้ มา สิหั่น มืออีหลีเว้ย ฝนพ่อฝนแม่ ฝนดีกระดอกเดียว ราดเลยใช่ไหม ขึ้นเมรุหลังวันพระ คือว่าในวันพระ เสียเวลา เวลากินเบียร์ เสร็จเรียบร้อย นี่ถุงหนึ่ง เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเอา <laughs> จะมาก็มาซื้อเด้อ เก็บของกลับบ้านได้กูตะบัดนี่ อดกินเด้ <laughs> ฝนก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้คนก็ไม่ออก
ออกมาก็ต้มมาม่าแล้วครับ อยู่เฮียน กินโลด กินต้มมาม่านั่น <laughs> ออกมางอก มึงกล้ากินมาม่าเพราะสามมื้อบ่ ไป ซื้อเลย
คนละผีนะ
มีพิเศษลังนี่ เดี๋ยวจะไปคลิปต่อ อุ้มไว้ เสร็จเรียบร้อย นี่ค้าสั่งไว้ มาเรื่อยๆ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย มา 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 มาซื้อ มาสั่งไว้ก็ได้ นั่งรอและรอนาน แล้วก็นั่งถ่าลูกค้าครับ ใกล้สิได้เวลาสมควรแล้ว นั่งรอถ่า มา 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 ฝนจะเทมาลงมา ก็ขายไปเรื่อยๆ ครับ ขายจนมาเรื่อยๆ จนของบ่ขึ้นของแล้วครับ ย่านฝน เอ้ย เงียบแล้ว น่าจะผ่าน วางตะกร้าเลย มา โล่งแล้วครับ <laughs> ฝนก็ตก ฝนจะตกคนก็โล่ง ตัวนี้เพิ่มมา
มีลาบเลย ไปเปลี่ยนแล้วจ้าเนี่ยมาป่าช้าเลย
คือประมาณ แล้วก็ไถออกครับ
มันมีตลาดนัดนะ เออ บวกกับผลนะ จ้า
ครับ นี่ต้องเร่ง สักหน่อย
เอาแล้วนั่นไปไหนจุก
เสร็จเรียบร้อย หั่น หั่นและใส่ถุง น่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้สุดท้ายและท้ายสุด เพราะว่าโล่งแล้วครับ นี่โล่งแล้ว โอ้ย มันนี่ก็ขายของลำบากพี่น้องเลย ถนนโล่งหมดแล้ว นี่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปผมนำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ซอยเป็นกำลังใจผมเนี่ย ผมก็สิถ่ายเฮ็ดไปเรื่อยของผมอยู่จั่งซี้แหละ ชีวิตค้าขาย ผมก็ขายของอยู่หน้าเซเว่นหน้าอำเภอหนองเสือเด้อพี่น้อง มาแวะผมได้ครับ มีแนวกินหลายอย่าง มีทั้งมันทั้งลูกชิ้น มันเขย่าทั้งลูกชิ้น ผมก็อยู่นี่ก็ร้านผมครับ มื้อนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ